สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูเหรียญพระอภิญญาอีกรูปของจังหวัดระยองนะครับ ท่านอยู่อำเภอบ้านค่ายนะครับ วัดไม่ไกลจากวัดหนองกลับเท่าไหร่นะครับ อยู่คนละฝั่งกันนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญของหลวงพ่อกัสสปะมุนี วัดปิปผลิวนาราม สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ เป็นเหรียญที่ตำรวจสร้างให้ท่านนะครับ พูดถึงประวัติของท่านไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนๆที่อยากรู้ประวัติของท่านนะครับ หา search ได้ใน Google นะครับ ไปไปดูได้เลยนะครับ ไปหาประวัติของท่านได้นะครับ ท่านถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ ผู้ทรงอภิญญาอีกรูปหนึ่งของจังหวัดระยองนะครับ ท่านสามารถเข้านิโรธสมาบัติที่หนึ่งเจ็ดวันสิบห้าวันโดยไม่ฉันอะไรเลยนะครับหลวงพ่อกัสสปะมุนีนะครับ ถือเป็นพระปฏิบัติอีกรูปหนึ่งที่น่านับถือ และเป็นพระอภิญญาอีกรูปหนึ่งของจังหวัดระยองนะครับโอเคครับ เหรียญนี้สร้างเป็นรุ่นแรกนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่ทันหลวงพ่อกัสสปะมุนีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อย่างที่กล่าวไว้นะครับ เหรียญปลอมมีแล้วนะครับ รุ่นนี้เลยไม่แนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าดูยังไงนะครับ เหรียญนี้ด้านหลังเขาเรียกว่ายันพุทธเกษตร ซึ่งเป็นยันที่หลวงพ่อกัสสปะท่านนิมิตได้หลังจากที่ท่านไปธุดงค์นะครับ เป็นยันที่ออกแบบโดยหลวงพ่อกัสสปะมุนีนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อกัสสปะมุนี พื้นมีคชสีห์กับรูปสิงห์นะครับ ราชสีห์เป็นตาโล่ตำรวจนั่นเองนะครับ รุ่นนี้ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นตำรวจเป็นผู้จัดสร้างให้ท่านนะครับ เหรียญที่ทันท่านคือมีรุ่นเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีผ้าผงหลวงสมเด็จโต พระผงสมเด็จพระเจ้าตาก แล้วก็รูปถ่ายนะครับ หลังยันพุทธเกษตรแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญมีรุ่นเดียวนะครับที่ทันท่านนะครับ เหรียญตัวนี้จะมีโค้ดด้วยนะครับ โค้ดคือตัวกสซึ่งย่อมาจากกัสสปะมุนีนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะมาสอนดูวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อกัสสปะนะครับ ดูไม่ยากครับเหรียญรุ่นนี้ คือเบสิกเหรียญทั่วไปครับ คือดูความคม ความตึงผิว แล้วก็ธรรมชาติของเหรียญที่ปั๊มในยุคปีสิบกว่านั่นเองนะครับ หน้าของหลวงพ่อเหรียญแท้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เรียบนะครับ ถ้าเรียบนี่เก๊เลยนะครับ หรือจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ตัวนี้เกิดจากการแกะบล็อกนั่นเองนะครับ ของเก๊ของเก๊นะครับ มันถอดพิมพ์นะครับ ก็เลยทำให้ไอ้รายละเอียดพวกนี้ หายไปนะครับ รอยที่เป็นแบบ รอยตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ครับ คือแกะแบบเหมือน เป็นผิวมนุษย์นะครับ นั่นเองนะครับ ส่วนของปลอมเขาเอาเหรียญแบบนี้ไปถอดนะครับ ทำให้ไอ้พื้นผิวแบบนี้ฮะ พื้นผิวที่เป็นแบบ ตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะครับ เป็นผิวแบบผิวมนุษย์นะครับ ไม่ติดนะครับ เพราะเก๊มันเอาเหรียญแท้ ซึ่งมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากถอดมาแล้วเขาจะได้แค่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือไอ้พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญของหลวงพ่อต้องเป็นตะข่ายชัดๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตะข่ายคมๆนะครับ เส้นจะไม่ขาดนะครับ ของเก๊จะขาดขาดนะครับ ของแท้จะคม เห็นไหมครับ นี่เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะรัศมีตรงนี้เห็นไหมครับ ต้องคมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เป็นรอยตารางต้องคมแบบนี้นะครับ เบลอๆหรือแบบไม่ชัดเจนไม่ใช่นะครับ โดยเฉพาะผิวเหรียญต้องเป็นผิวประมาณนี้นะครับ ผิวออกลมมันปูครับ เห็นไหมฮะ ตรงกชสีนะครับ ต้องคมนะครับ คมแบบนี้เลยนะครับ ใช้สังกติ ชายจีวรของหลวงพ่อเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีรอยเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะครับ ต้องแบบนี้นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมแช่นานๆหน่อย เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับ เห็นไหมฮะ จุดสำคัญเลยอีกจุดหนึ่งนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนี่คือยันพุทธเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นยันประจำตัวของ หลวงพ่อกัสสปะมุนีนั่นเองนะครับ รูเจาะนะครับ รูเจาะจะปิ้นแบบนี้นะครับ ปิ้นทุกเหรียญนะครับ ไม่มีรอยซ้อนจากการถอดพิมพ์นะครับ ต้องปิ้นแบบนี้ โค้ดนะครับ โค้ด โค้ดกสจดจำไว้ให้ดีนะครับ มีโค้ดตัวเดียวนะครับ ต้องแบบนี้นะครับ เป็นโค้ดตอก ถ้าโค้ดฉีดก็คือเก๊เลยนะครับ โค้ดแท้ต้องตอกแบบนี้เท่านั้นนะครับ เป็นโค้ดกสหรือโค้ดกัสสปะมุนีนั่นเองนะครับ เป็นชื่อหลวงพ่อนั่นเองนะครับ นะครับ พื้นผิวตึงเรียบนะครับ ดูง่ายครับเหรียญรุ่นนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ทีนี้มาดูตัวตัดกันบ้างนะครับ ตัวตัดจะค่อนข้างหยาบนะครับ ตัวตัดเป็นยุค หลัง สองพันห้าร้อย ทั่วไปครับ จะค่อนข้างหยาบเห็นไหมครับ ตัดแล้วฉีกนะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จดจำไว้ให้ดีนะครับ ตัวตัดเนี่ย บางทีเพื่อนๆดูหน้าหลังแล้วก็ยังยังไม่แน่ใจนะครับ ให้พลิกดูตัวตัดอันนี้ด้านหน้านะครับ เห็นไหมฮะ มาดูตัวตัดแบบนี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ ที่ผมส่องให้ดูเนี่ย จดจำไว้นะครับ ตัวตัดนี่เก๊ทำไม่เหมือนหรอกครับ เพราะมันอยู่ด้านข้างมันถอดไม่ได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ตัวตัดค่อนข้างหยาบนะครับ ตัวตัดต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ มาดูอีกด้านนะครับ เห็นไหมครับ ตัวตัดค่อนข้างหยาบ ตัวตัดค่อนข้างหยาบนะครับ เหรียญเหล่านี้เป็นโรงงานช่างยิ้มนะครับ โรงงานเดียวกับเหรียญกรมหลวงชุมพรของหลวงปู่ทิมที่เป็นข้าวหลามตัดนะครับ เลยจะคล้ายๆกันนะถ้าเพื่อนๆสังเกต จะเห็นคชสีห์กับสิงห์นะครับ จะคล้ายๆกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวตัดจะหยาบนะครับ ตัวตัดจะค่อนข้างหยาบแบบนี้นะครับ จริงดูง่ายครับ ไม่มีอะไรครับเหรียญรุ่นนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เหรียญจะมีความคมนะครับ ตึงมีรอยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่เล่นไม่ยากหรอกครับ ที่เพื่อนๆโดนกันบางทีเพราะไม่เคยเห็นของแท้นั่นเองนะครับ จุดสำคัญเลยตรงสังคตินี่นะครับ จะเห็นชัดเจนหน่อย จะมีเสี้ยนเต็มเลยเห็นไหมครับ จดจำไว้นะครับ ตรงนี้ส่องเข้าไปนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ ถ้าไม่ใช่แบบนี้วางได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมมาแนะนำเหรียญ ดีอีกเหรียญของจังหวัดระยองนะครับ หลวงพ่อกัสสปะมุนี วัดปิปผลิวนารามนะครับ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ